บอสโจสุดทนหลังเจอคอมเมนต์แบบนี้ เกิดอะไรขึ้น เมื่อบอสโจผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงคอมเมนต์นี้ อยากจะเลื่อนผ่านแต่ก็เลื่อนผ่านไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพอเข้าไปอ่านแล้วจะรู้ได้ว่าด้อยค่าคนอื่นชัดๆนะคะ ด้อยค่าบอสโจยังไม่พอ ยังไปด้อยค่าคนที่เข้ามาเรียนอีก อะไรยังไงเนาะค่ะ หลังจากที่ทางด้านบอสโจผู้บริหารหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ได้เปิดคอร์สสอนพิเศษนะคะ เป็นการสอนการสร้างรายได้นะคะ จากช่องทาง YouTube นะคะ หรือว่าเพจ Facebook ค่ะ ที่มีผู้เข้าโรงเรียนเยอะมากค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือบ่าวโจนะคะบ่าวโจเองนะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่เรียกได้ว่าเราพอมีหลักการและวิธีการอยู่บ้างบางส่วน แต่ก็อยากจะเรียนเพิ่มเติม ซึ่งเราก็เห็นได้ว่าทางด้านบอสโจประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำให้ลูกทีมนะคะบุคลากรในวงลูกน้องค่ะที่อยู่ด้วยทุกคนเนี่ยมีรายได้จากตรงนี้ ฉะนั้นแล้วเวลาที่ไปไหนมาไหนนะคะ ก็จะมีคนถามว่าบอสโจทำยังไงสอนหน่อย จนได้กลายมาเป็นคอร์สเรียนนะคะ เรียนแบบสร้างรายได้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นโจหนึ่ง Official นะคะ แล้วทีนี้กระแสตอบรับก็ดีมากๆค่ะ หลายคนที่ได้เข้าไปร่วมในการเรียนคอร์สพิเศษครั้งนี้ก็ประทับใจกันมาทุกคนได้รู้เทคนิคพิเศษนะคะนำมาปรับมาปรุงใช้มาเพิ่มเติมหรือว่าบางคนค่ะ ที่ยังไม่เคยได้ทำลองทำด้านเนี้ยก็หันมาทำเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองค่ะ ซึ่งเรามองว่ามันเป็นการส่งเสริมต่อยอดนะคะ ให้กับผู้ที่มีอาชีพนี้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นการเปิดโลกใหม่ เปิดการทำงานใหม่ให้กับคนที่ยังไม่เคยทำแล้วก็ทีนี้พอบอสโจนะคะ ก็ได้กระแสตอบรับจากคนที่เข้าไปเรียนเนี่ยก็คือดีนะ แต่ไม่รู้ว่าคนที่คอมเมนต์แบบนี้ค่ะ จะเข้าใจหรือว่าจะไม่เข้าใจก็ตาม แต่ไม่ควรที่จะคอมเมนต์แบบนี้เนาะเพราะว่าคนที่เขาเข้าไปทุกคนกระแสตอบรับก็คือเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าดีสุดยอดได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเลย ค่ะขออนุญาตนะคะ เปิดคลิปในช่องของหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะคะเพจนี้ค่ะเพราะว่าบอสโจก็ได้มาพูดถึงคนที่คอมเมนต์แบบนี้อยู่ค่ะ
เรื่องแรกของโลกความมึงคนนางถาตอนนี้ผู้กำกับรอทุกคนรอหมด
อันนี้เป็นในอีกช่วงหนึ่งอันนี้บอสโจเดือด
ที่ผมไปสอนเรียนคอร์สเมื่อวานนี้นะครับ สอนโซเชียลเมื่อวานนี้นะครับคอมเมนต์นี้ครับนี่เห็นบ่นี่ครับนี่คิดแล้วเศร้าเนาะถ้าไม่มีน้องอุ๋งอิง ใครจะดูคุณมากขนาดนี้ ขอโทษนะครับ อย่าขายฝันให้คนอื่นที่ไม่เป็นจริง
อืม
ผมละสงสารนะครับ
ค่ะ
อย่าหลอกตัวเองเลยครับ ไม่ได้กินหญ้านะครับ คนแบบนี้ อันดับแรกเลยผมว่าไม่ใช่ FC ตัวจริงหรอกไม่ใช่ FC อีหลาหรอกครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ FC สาวน้อยไม่ใช่ FC ศิลปินสาวน้อยหรอกแต่มาพูดเพื่อ หรือมาคอมเมนต์เพื่อสร้างความแตกแยก
ค่ะ ปั่นป่วน
แล้วตอนนี้อยู่ในวงไม่มีใครปฏิเสธนะครับไม่มีใครปฏิเสธอีหลาที่ครับว่าอีหลาบ่ดัง
เนาะ ค่ะ
แล้วไม่มีใครปฏิเสธบอกว่าอุ๋งอิงดัง แล้วไม่มีคนดู หรือดังเพราะคนนั้นคนนี้เพราะอันนี้คนนี้แล้วไม่เพราะมันอะไรยังไงอะถ้าไม่มีน้องอุ๋งอิง ใครจะดูคุณมากขนาดนี้ไม่ได้มีใครว่านะพ่อโจก็เป็นคนสร้างอุ๋งอิง
ค่ะ
พ่อสั่งให้เป็นศูนย์หน้าไหมครับ แล้วอุ๋งอิงก็ศูนย์หน้าทำหน้าที่ยิงประตู สร้างคนสร้างทีมงาน ดึงคนเป็นหัวหอกนะครับหัวหอกตัวยิงประตู
ค่ะ
หรือตัวดึงคนไหมครับ ขอโทษนะครับอย่าขายฝันให้คนอื่นที่ไม่เป็นจริงอันนี้คุณกำลังด้อยค่าคนอื่นนะครับ
ใช่ด้วยค่าคนอื่นด้วยคนที่มาเรียนด้วย
เจ้ากำลังด้อยค่าแล้วด้อยค่าใครด้อยค่าผู้สั่งความครับ
ค่ะ
อย่าขายฝันให้คนอื่นที่ไม่เป็นจริงผมเลยสงสารอย่าหลอกตัวเองนะครับผมไม่ได้กินหญ้า
ก็คืออย่างนี้นะคะสำหรับบอสโจเองนะคะถ้า คอมเมนต์อย่างเงี้ยบอสโจก็เคยแบบอยู่ในโซเชียลมาเนาะแกจะเลื่อนผ่านนะกับคอมเมนต์ไม่ดีคอมเมนต์เชิงลบแกจะบอกคนอื่นด้วยซ้ำว่าไม่ต้องไปสนใจเราตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเห็นแบบนี้มันก็อดไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นการด้อยค่าผู้สร้างด้วยแล้วก็ผู้มาเรียนด้วยซึ่งคุณเองนะคะไม่สนใจที่อยากจะเรียนเขาไม่ได้บังคับเลยค่ะแต่ทำไมต้อง มาแบบดราม่าคนที่เขาจะเรียนและคนที่เขาเปิดสอนคือเราเชื่อนะคะว่าหลายคนที่ได้พบเจอบอสโจจะเรียกร้องแล้วก็จะสอบถามว่าตรงนี้ทำสร้างยังไงทำแบบไหนซึ่งเราก็เห็นได้ว่าบอสโจเองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เป็นผู้ปั้นนะคะนักปั้นมือทองปั้นศิลปินปั้นหมอลำมาหลายคนแล้วที่โด่งดังนะคะแล้วก็ยังมาช่วย support ตรงสร้างรายได้ตรงโซเชียลมีเดียนี้ด้วย เรามองว่าเขาก็คือผู้สร้างคนหนึ่งนะคะแล้วการที่คุณจะมา บูลลี่โดยการแอบอ้างเนาะเหมือนว่าเป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิงแล้วจะมาพูดจาแบบนี้ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แล้วถ้าเป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิงจริงๆจะรู้ว่าน้องอุ๋งอิงนะคะโด่งดังมาจากการปั้นการสร้างของบอสโจจริงๆน้องมีพรสวรรค์จริงอันนี้ไม่เถียงน้องมีเขาเรียกว่าเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มีพลังเสียงแล้วก็ร้องเพลงได้ดีจริงแต่ต้องขึ้นอยู่กับว่าบอสโจนะคะจะรับหรือไม่รับอีกต่างหากแล้วพอบอสโจรับเข้ามาสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องทำกระแสสร้างตัวตนให้กับน้องอุ๋งอิงนะคะซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปเพราะว่าน้องอุ๋งอิงนะคะมีพรสวรรค์อยู่แล้วแล้วทีนี้มาบวกกับบอสโจที่เป็นคนแบบว่านักคอนเทนต์เลยแหละตอนนั้นคือบอสโจเองเป็นคนที่ลงคลิปเยอะมากเยอะจนเรามองว่าเอ๊ะแล้วบอสโจเอาเวลาไหนนอนหลับจนคิดอย่างนี้นะเพราะว่าเราอะแต่ละวันทำไม่กี่คลิปเนี้ยเราก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควรนะคะแต่สำหรับบอสโจนะคะลงอย่างรัวๆแล้วก็เรียกได้ว่าไม่เคยแบบว่าทำคนเดียวเผื่อแผ่แบ่งปัน ให้กับทีมงานทุกคนเลยที่อยากมีรายได้ตรงนี้แล้วทุกคนเองนะคะเข้ามาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนที่ขยันขยันสร้างคอนเทนต์สร้างตัวตนนะคะสร้างผลงานก็ทำให้มีรายได้ตรงนี้เยอะมากเยอะมากๆเลยนะคะจะเห็นได้ว่าทุกคนนะคะจะมีช่องเป็นของตัวเองแล้วก็ ทางด้านบอสโจเองนะคะก็เป็นผู้เปิดช่องให้อาจจะมีคำลงท้ายค่ะเป็น Official นะคะแล้วเราก็มองว่าหลังจากที่เราได้เคยไปสัมภาษณ์บอสโจครั้งหนึ่ง เราเห็นถึงทัศนคตินะคะความคิดที่แบบว่าสร้างสรรค์ของบอสโจก็คือแบบฉีกแหวกแนวแล้วก็ไม่ซ้ำไม่จำเจเรามองจาก คำพูดนะคะทุกคำการกระทำการถ่ายแกจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะแล้วพอเราได้ไปเห็นจริงๆตรงนั้นเราก็เลยบอสโจเก่งเนาะบอสโจเก่งเนาะทั้งแบบว่าดูแลงานหลากหลายอย่างเนาะทั้งทำคลิปทำอะไรคือเราเก่งสุดยอดมากๆแล้วทีนี้พอเราได้เห็นแบบนี้ใครๆที่เห็นเหมือนกับเราก็ต้องอยากเรียนฉะนั้นแล้วการที่คุณไม่ไปเรียนก็ไม่ควรที่จะไปคอมเมนต์แบบนี้นะคะการคอมเมนต์ด้อยค่าหรือ ดูถูกอาชีพของคนอื่นนะคะมันไม่ดีหรอกค่ะมันไม่มีอะไรที่ดูดีหรอกค่ะยิ่งไปคอมเมนต์แบบนี้นะคะก็จะเหมือนกระแสย้อนกลับไปหาตัวเองที่เวลาเจอคนเข้ามาคอมเมนต์กลับล่ะว่าคุณมีความคิดแบบนี้ได้ยังไง เพราะว่าสำหรับทางด้านบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเองนะคะ ก็อย่างที่แฟนคลับ FC ที่ติดตามมาจะรู้ดีว่าบอสโจเองนะคะรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเป็นลูกสาวบุญธรรมด้วย แล้วก็ตรงนี้คือบอสโจเองนะคะก็พร้อมที่จะ support ทุกอย่างเลย เราจะเห็นได้ชัด แล้วบอสโจเองก็เป็นคนให้โอกาสน้องอุ๋งอิ๋งได้มายืนอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย และก็ด้วยความสามารถของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่อันนี้คือต้องบอกเลยว่าเถียงไม่ได้เลยว่าน้องมีความสามารถจริงเสียงดีจริง แล้วก็ไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาตัวเอง น้องนะคะนำทุกคำติชมมาปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นให้ไร้คำติฉินนินทา ก็จนที่แอดมินได้เคยพูดในหลาย ๆ ครั้งคือ มีเพจดังเลยนะเอ้ยกลุ่มดังกลุ่มหนึ่งอะค่ะที่โจมตีน้องอุ๋งอิ๋งแบบโอ้โหแบบอะไรนี่อะไรหน่อยเอาหมดเลย จนแบบเขาโจมตีมายิ่งโจมตีเท่าไหร่น้องก็ปรับแก้ทุกจุดอันไหนที่เป็นความจริงนะ แต่อันไหนที่ไม่เป็นความจริงก็เลื่อนผ่าน จนน้องอุ๋งอิ๋งทุกวันนี้ไม่มีใครติเลยอ่ะในเพจนั้นเนาะในกลุ่มนั้นค่ะ อย่างเพจดังหลายเพจที่เคยแบบดราม่าน้องอย่างเงี้ยค่ะก็กลับมาชื่นชมแล้วก็มาติดตามเยอะด้วยหนึ่งแหละน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มีความอดทนและความอดทนนั้นก็มีส่วนหนึ่งมาจากพ่อโจ ซึ่งเป็นคนสอนน้องแล้วก็ สอนให้น้องวางตัวดีมากเลยนะคะ แล้วน้องอิงเองก็เข้มแข็งมากๆค่ะ ฉะนั้นแล้วการที่คุณจะบอกว่าถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋งไม่มีใครมาดูคุณหรอกคืออะไร คือเราก็เห็นได้ว่าบอสโจเป็นผู้สร้างเนาะสร้างจนเป็นอุ๋งอิ๋งทุกวันนี้แล้วใครล่ะจะไม่อยากให้บอสโจสร้าง ฉะนั้นแล้วการไปเรียนเข้าคอร์สพิเศษเนี่ยเป็นการเสริมสร้างทักษะความรู้กับผู้ที่มีความรู้เบื้องต้นอยู่แล้ว หรือว่าเปิดรายได้ไปแล้วก็จะได้เทคนิคใหม่ๆเทคนิคพิเศษเพิ่มขึ้นแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้มีช่องทางเปิดรายได้ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนเพื่อจะมีอาชีพตรงนี้ได้แอดมินเองก็เป็นอีกคนนึงค่ะที่ ไม่ได้รู้หรอกค่ะว่าการสร้างรายได้จากตรงนี้มันมาได้ยังไงมันจะทำได้ไหมเราก็มองว่ามันทำยากนะมันจะทำได้หรอเราเองก็ฝึกฝนอยู่นานเหมือนกันเพราะว่าเราทำงานประจำไปด้วยเราก็นำงานตรงนี้มาเป็นงานพิเศษจนณปัจจุบันค่ะเราก็ได้ลาออกจากงานประจำแล้วก็มาทำตรงนี้แล้วก็ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวเพิ่มมากขึ้นค่ะเราก็มองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะในเมื่อคนที่เขาไปเรียนเขาเต็มใจที่จะไปเต็มใจที่จะ จ่ายค่าเรียนแล้วคุณล่ะคะ ถ้ายังอยากอยู่ที่เดิมก็อยู่ไปค่ะแต่ไม่ควรที่จะคอมเมนต์แบบนี้นะคะหรือว่าถ้าอยากพัฒนาอยากสร้างรายได้ก็เชิญเลยค่ะแล้วคุณจะได้รู้ว่าเขาไม่ได้ขายฝันหลอกลวงนะคะเขาขายฝันที่เป็นจริงค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ส่งกำลังใจเนาะให้บอสโจนะคะเพราะว่าตอนนี้บอสโจก็เดินหน้าต่อค่ะเปิดคอร์สเรียนพิเศษอีกแล้วค่ะเป็นโจ2 Official นะคะแล้วงานนี้แฟนคลับไม่ใช่สินักเรียนเนาะลูกศิษย์ต้องบอกว่าทั้งแฟนคลับแล้วก็นักเรียนลูกศิษย์เนี่ยเรียกร้องให้ไปจัดที่กทมนะคะแล้วการที่เก็บค่าเรียนน่ะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าเขาต้องเช่านะคะเช่าโรงแรมมันก็ต้องมีค่าเช่ามีค่าอาหารมีอะไรโอ้โหก็ค่อนข้างเยอะนะคะที่เป็นค่าใช้จ่ายฉะนั้นแล้วการที่บอสโจออกมาสอนพิเศษเรียนการสร้างรายได้จากตรงนี้เรามองว่าเป็นโอกาสนะคะสำหรับคนที่อยากจะมีรายได้ตรงนี้ฉะนั้นเราส่งกำลังใจให้บอสโจค่ะเดินหน้าเปิดได้เลยค่ะเชื่อว่ามีคนไปเรียนเยอะแน่นอนนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ